ไม้ก็กำลังแตกใบครับ แตกยอดใหม่ครับ เล็กๆเล็กๆปล่อยๆนะฮะ จะปลูกห่างกันประมาณ2 อาทิตย์ครับ3 อาทิตย์ได้ อันนู้นออกใบแล้วครับ เพชร ขุนเพชรไม่ใช่ขุนเพชรดิอันนี้ขุนเพชร ขุนเพชรจันทร์อันนี้ ต้นนี้คือขุนเพชรจันทร์ ก็กำลังรัด ใบอยู่ครับ ผลิตอาหารอยู่เดี๋ยวพอผลิตอาหารได้เต็มที่แล้วก็จะออกดอกครับเพราะอันนี้ออกทั้งปีครับ เป็นพันธุ์โบราณครับขุนเพชรจันทร์เนี่ย อันนู้นมัน ใช่ปะวะ งงอยู่ ใช่ดิ ขุนเพชรจันทร์ ใช่ครับ อันนั้นทรงแท่งครับ ก็ใบเริ่ม ออกจะเต็มต้นแล้วครับ ก็เดี๋ยวให้เขาดูดน้ำเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นให้สมบูรณ์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ เร่งดอกครับ ส่วนตรงนี้ก็ เอาใบออกก่อนครับ ดูดน้ำเลี้ยงเข้าต้นหน่อย ก็เป็นไม้โบราณครับ สายพันธุ์โบราณดอกเล็ก แต่เวลาออกทิ้งๆก็ดกครับหลายชุดนานกว่าจะร่วงดอก ชุดนี้ก็ เกิดออกดอกมาก็ จะเป็นดอก ชมพูครับแต่เป็นชมพูดอกเล็ก เพราะที่ว่าถามว่าทำไมถึงเล่นไม้อย่างนี้ก็เพราะว่า เขามีอายุการปลูกครับที่ยาวนาน ผมชอบตรงนี้ เพราะไม้สมัยเนี้ย จะทำโขดใหญ่ขนาดเนี้ยแค่ไม่เกิน10 ปีก็ทำได้แล้วครับ แต่อันเนี้ยไม้โบราณเนี่ยกว่าจะโตได้ขนาดเนี้ย2 รุ่นครับ กว่าจะมาถึงมือผมเนี่ย2รุ่นแล้ว ผมชอบตรงนี้ ไม่ใช่ว่าใครจะมีได้ มันก็ถือว่าหายากอยู่ครับ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ ส่วนอันโน้นเพชรบรรณา ทรงแท่ง ก็ไม้เลี้ยงยากโตยากเหมือนกัน ก็มีแต่เพชรเพชรนี่ครับอันนี้ขุนเพชรอันนั้นเพชรบรรณา สองต้นนี่สงสัยผมจะชอบเพชรครับอยากรวยดูแล้ว ก็มีอยู่แค่2ต้นนี่ครับตอนนี้ ส่วนในที่ว่าปลูกไว้ก็อยู่ตรงนู้นยังไม่ได้บูรณะเปลี่ยนดินครับ คือตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยวางคือร่างกาย ไม่แข็งแรงครับ ก็ แบก2ต้นนี้ปลูกก็เลยทรุดครับ ปวดหลังอย่างเดียวเลยตอนนี้ น้ำหนักตัวเองก็มาก ด้วย ส่วนหนึ่ง เรามาปวดหลังด้วยก็เลย ไม่กล้าทำอะไร หนักมากครับเดี๋ยว ไม่ไหว เพราะตอนนี้ก็ปวดหลังอยู่ครับ ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาครับช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ช่องชวนชมจันทบุรีด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ สร้างคลิปดีๆ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูครับ อาจจะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่ง แต่ผมก็ทำด้วยใจครับ ได้อย่างผมไม่ได้เล่นชวนชมอย่างเดียวนะครับผมก็มีอาชีพคือเผาถ่านด้วย แล้วก็ แม่ขายของผมก็ต้องช่วยด้วยก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณแต่แม่ก็พักรักษาตัวเหมือนกันก็ช่วงนี้ก็ต้องหยุดร้านครับ ก็ อย่างว่าแล้วครับคนสูงอายุแล้ว ผมก็ป่วยตั้งแต่เด็กครับ เป็นเรื่องปกติ พรุ่งนี้เช้ายังหายใจอยู่ก็สู้กันต่อไปครับ ครับสวัสดีครับฝากช่องชวนชมจันทบุรีด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ